ดังในใจเธอมีเปลวไฟ ร้อนแรง ดังว่าเธอ งดงามด้วยแสงเป็นประกาย ภาพลวงตา ดูเธอสดใส ท้าทาย แต่แท้จริงคือไฟ ที่เฝ้าคอยพลาน สร้างพลังแต่งเติมเปลวไฟ ทุกวัน เพื่อเดินไป ตามทางที่ฝัน ที่ใฝ่หา ไม่สนใจหากใคร เสียน้ำตา ไม่เสียเวลา มองกลับไป ดังไฟ ที่ลุกโชนอยู่ ร้อนแรงด้วยพลังแห่งไฟ พร้อมจะทำร้ายให้ใจคนต้องมาลายดังไฟ ไม่มีวัน ดับสลาย
เชิญ
เชิด เดี๋ยวเสร็จงานแล้วไปหาอะไรกินกันหน่อยสิวะ
ไม่ว่างว่ะมีนัดแล้ว
อะไรวะ เดี๋ยวนี้แกไม่มีเวลาสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเลยเหรอ นี่ ระวังนะแกจะโดนแทงบัญชีสาบสูญจากกลุ่มนะ
ให้แทงไปเลย
ถึงขนาดไม่แคร์เพื่อนแบบนี้แสดงว่าต้องติดผู้หญิงแง่ๆเลย ให้ถามจริงถูกป่ะ จีบใครอยู่
อย่าเพิ่งรู้เลยวะ
น้อย ทำเป็นมีความลับ ไม่เจอเขาสักวันไม่ได้หรือไงวะไม่ใช่มีแขกคนสำคัญอยากให้แกรู้จัก
ใคร
ชาลอตโจนส์
อ๋อลูกสาวผู้จัดการแบงก์ใหญ่ในลอนดอน
ใช่ ไม่แน่นะ บางทีฉันอาจจะยอมหาห่วงมาผูกคอของฉันสักที
เขาเพิ่งมาเมืองไทยเองไม่ใช่เหรอวะฮะ
อาทิตย์ที่แล้ว
แล้วนี่เขาทำให้คนอย่างแกรักได้ทันทีเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อป่ะ
ใครบอกว่าฉันรักชาลอตวะ
อ้าวก็เมื่อกี้แก
คำว่ารักเนี่ยนะ มันมีแต่ในพจนานุกรมเท่านั้นเว้ย ส่วนที่ของจริงเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้ว ไอ้การที่จะหาใครมาแต่งงานด้วยสักคนเนี่ยมันต้องใช้สมองเว้ย ก็ดูอย่างแกสิ ตอนคว้าใจเริงเนี่ย สวย เก่ง ฉลาด แล้วไง มีประโยชน์อะไรวะ มีแต่ผลาญเงินเราหมดนะ เมียที่ดีเนี่ยมันต้องรวย แล้วก็มีอำนาจช่วยเหลือเราได้เว้ย
ถ้าจะแต่งงานกันด้วยผลประโยชน์ 100% แบบเนี้ย ความสุขมันจะอยู่ตรงไหนวะ
ก็อยู่ที่สาวๆที่แกจะแอบสนุกด้วยลับหลังเมียแกไง <laughs> ขอให้มีเงินเถอะวะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหาผู้หญิงไม่ได้หรอก ผู้หญิงสมัยเนี่ยตาโตเห็นแก่เงินจะตายไป แกเองก็เหมือนกัน ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ ก็ต้องคิดให้ดีๆนะ ไหนๆจะเปลืองตัวทั้งทีเนี่ยมันก็ต้อง เอาให้คุ้มไว้
เราอยากให้พี่พิมพ์คืนดีกับพี่เลิกจังเลยอะ แต่สงสัยความหวังจะริบหรี่
นี่ถ้านายเทิดพันธ์ไม่เข้ามาแทรกกันนะ อะไรมันคงดีกว่านี้ โถยเปรตเอ้ย
ไปว่าเขาเกี่ยวอะไรด้วยอะ
ก็มันอยากมายุ่งกับพี่พิมพ์ทำไมอ่ะ ก็เห็นอยู่แล้วผัวเมียก็ยังไม่ได้เลิกกันน่ะ ยังจะเข้ามายุ่งอีก ดีนะที่พี่เลิศเป็นคนใจเย็น ถ้าเป็นเราน่ะเหรอ ป่าเนี่ยไอ้บ้านี่โดนเตะไปนานแล้ว
นี่ เขาอาจจะเห็นพี่พิมพ์เป็นแค่เพื่อนก็ได้นะ เพื่อนช่วยเพื่อนมีถมไปเธอคิดมาก
โถเอ้ย เพื่อนบ้าอะไรเช้าถึงเย็นถึงอย่างนี้ เด็ก4 ขวบยังคิดออกเลย ไอ้บ้าเนี่ยมันคิดจีบพี่พิมพ์แน่ๆ
เมื่อไหร่เราจะกลับมาอยู่ที่นี่อีกเหรอคะ
ไม่รู้เลย
คุณผู้หญิงยังไม่หายโกรธคุณผู้ชายเหรอคะ งั้นเราก็คงจะไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่อีกแล้วนะคะ
เฝ้ามองเรื่องราวบางอย่าง ที่ฉันต้องการคำตอบก็มันสับสนในใจมานาน ที่ทำเพื่อเธอทุกอย่าง และเหมือนทุ่มเทจนหมดอย่างนั้นเธอจะชอบบ้างไหม บางเวลาก็เห็นเธอดีกับฉันยามที่เธอนั้นไม่มีใครแต่บางทีก็เหมือนไม่เคยใส่ใจ อยากรู้ว่าเธอคิดยังไงกับฉัน เธอรักฉันบ้างหรือเปล่า หรือเป็นเพื่อนแค่ตอนเหงา ใจ เพราะฉันเองก็ยังไม่เคยเข้าใจในความรู้สึก
เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ว่าลึกๆเธอมีฉันอยู่บ้างไหม
อ่า
ชงให้ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกคุณฉันมีสูตรของฉันเองเชิญคุณตามสบายเถอะ อ่าคุณแล้วเย็นนี้คุณเทิดพันธ์มารับอีกหรือเปล่า
ค่ะ
เอ๊ะพักเนี้ยไม่ค่อยเจอคุณเลิกเลยแกไปต่างประเทศเหรอคะ
เปล่าค่ะ
อืม แล้วทำไมคุณเลิกถึงไม่มารับคุณเองนะปล่อยให้คนอื่นมารับแทนทุกวันเลย
เขางานยุ่งมั้งคะ ก็ไม่เป็นไร ใครมารับก็เหมือนกัน
เออ เออ <laughs> เออคุณอย่าหาว่าจุนจ้านเลยนะ คือมันมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แหมคุณโรคก็เป็นคนดีคุณก็เป็นคนดีฉันน่ะไม่อยากจะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่ฉันจะบอกคุณเองนะคะ
ทำไมถึงไม่มีอะไรกัน แปลก อยากรู้จัง เครียดจริงๆ
ดังในใจเธอมีเปลวไฟ ร้อนแรงแรง